ยายสิแกงปลาใส่กะทิเด้อนี่เด้อแกงปลาช่อนนากับปลากดนา นี่เฮ็ดไว้เรียบร้อย นี่กะทิ ใส่เครื่องไปพร้อมก่อน ใส่เครื่องไปเลยเคยกับกระเทียม เคยแกงสูตรใต้ แกงกะทิปลา ยายขอข้างมานี่ ข้างหม้อปุดแล้วค่อยใส่ปลาได้ ยายเปิดเบิ่งหม้อกันเลยโอ้หม้อปุดแล้ว ปลาใส่ก่อน
ไปยังไง
ปลาช่อนนา กับปลากุด แกงใส่มะเขือพวง เดี๋ยวมะเขือพวงก็ใส่ไปพร้อมกันเลย ตอนสุดท้ายฉันใส่หัววรพาเอาขอฝาปิดไว้ ยายเปิดเบิ่งกันเด้อมันสุกแล้วว่านี่ คิดว่าน่าจะสุกแล้วน้ำแห้งแล้ว อู้ เดี๋ยวขอชิมก่อนจักหน่อยค่อยใส่บัวละพา ขอชิมก่อน อืมพอแล้ว นี่จะใส่บัวละพา ทุบลงไปแกงกะทิต้องใส่หัวบัวละพาเพื่อแซ่บ